ต่อไปนะครับชาวลัคนาราศีธนูกันแล้วนะครับ ชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างมีเป้าหมายของตัวเองชัดเจนแล้วก็อยากพยายามไปถึงเป้าหมายให้ได้มีชอบของการแข่งขัน แต่ตอนเนี้ยในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนการกระทำไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่เคยไปไปอยู่ในสถานที่ที่มันจะต้องไปเป็น connection ไปพูดไปคุย นะครับการสื่อสารเพราะดาวของการเงินก็ไปอยู่ในเรือนของสหชาได้คู่มิตรใหญ่อีก มันสอดคล้องกันให้เห็นเลยว่าถ้าชาวลัคนาราศีธนูกล้าเปลี่ยนก็จะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นเดียวกันดังนั้นจึงเห็นภาพของชาวลัคนาราศีธนูว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอะไอ้เป้าหมายเราตั้งเอาไว้เนี่ยที่ชอบในการที่บอกว่าจะประสบความสำเร็จให้ได้ช่วงนี้โอกาสนี้มาถึงแล้ว แต่ ในดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนของการเงินของเราตอนนี้ไปอยู่ในเรือนสหชะตอนนี้จะมีว่าดาวพระเสาร์ในพักตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 15 เดือน 11 นี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนเปิดจะเคืองจะไปคุยเจรจาต่อรองรู้สึกว่าเงียบๆเหงาๆไปก่อนแต่ถ้าหลังวันที่ 16 เดือน 11 เป็นต้นไปจะเริ่มเดินจะช้ามากขึ้นทีตอนวันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไปเรื่องของการเงินก็จะกลับมาดีขึ้นแต่ 16 เดือนพฤศจิกายนเนี้ย มันเริ่มเห็นท่าเห็นทางที่คุยเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงินเอาไว้เนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยชาวลัคนาราศีธนูจะเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยได้ค่อนข้างดี แต่ในอย่างที่บอกว่าตัวเองจะต้องมีการกล้าเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองด้วยเปลี่ยนที่กินเปลี่ยนที่นั่งนะครับใหม่ภายในบ้านเราก็จะถือว่ายังพอช่วยได้บ้างนะแต่เล็กน้อยแต่ถ้าตัวเองเอาไปอยู่ที่ผิดที่ผิดทางไปอยู่ที่เราไม่เคยไปอันนี้ดีไม่ต้องกลัวนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานตอนนี้ ประสบความสำเร็จ ได้โดยดีโดยมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ณตอนนี้ดังนั้นก็ขอให้ keep condition นี้เอาไว้นะผู้ใหญ่จะอยู่ช่วยเหลือเราจนถึงวันที่ 15 เดือน 11 แล้วจะย้ายไปอยู่ลัคนาราศีพิจิก ซึ่งไปตกภพวินาศและก็ จะเงียบหายไป เป็นเบื้องดาวเบื้องหลังไม่ออกหน้าออกตาแต่ก็ยังช่วยอยู่เบื้องหลังนะประมาณนี้ครับก็เรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จดีที่อยู่ในเรือนลาภะนี้นะครับ มันจะบ่งบอกถึงว่า ทำอะไรก็จะสำเร็จได้โดยดีดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีข่าวดีๆเข้ามาให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมปวดเหนื่อยปวดหลังปวดระหว่างช่วงก่อน ใต้ราวนมเป็นต้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ดูแลแล้ว วางรักษาตัวให้ดีๆช่วงท้องอะไรก็แล้วแต่ แต่ ไปเกษตราธิบดีในตั้งแต่วันที่ 4 เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปแสดงว่าเดี๋ยวก็เจออะไรก็รักษาหายรักษาได้ครับไม่เป็นไรก็เรื่องสุขภาพก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะตอนนี้ ชาวลัคนาราศีธนูดีแน่ถ้ากล้า ที่จะเปลี่ยนแปลงครับ